สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องโคชายสามนะครับ วันนี้ขับรถโดยอาจารย์ปิ๊กครับ วันนี้อาจารย์ปิ๊กก็อยู่ม.3 นะครับแต่มันไม่ยอมไปเรียนนะครับ บอกให้ไปเรียนมันตอบว่าไงรู้ไหมครับมันตอบว่าไม่ไปหรอกกลัวโควิดเอาละ <laughs> แต่ก็ไม่ไปก็ดีเหมือนกันนะครับสถานการณ์บ้านเมืองไม่ค่อยดี ไปก็ไปพบปะคนมากมาย โควิดก็ไม่ดีขึ้นเลย กลับมาเกี่ยวข้าวอยู่ทุ่งนาดีกว่า แหมเสียดายครับคลิปนี้ไม่ได้ดันเข้าให้โชว์ให้ดูเพราะว่าเนื่องจาก งานเนี้ยตอเยอะครับ ตอใต้ดินเยอะ มันไม่ชนหัวจรวดหรอกครับแต่ว่าเวลาเหยียบอ่ะมันจะทำให้แท็กเป็นรอย ขาดรอยอะไรมันไม่คุ้มครับให้ไปก็เลยบอกให้มันค่อยๆไปดีกว่า สายพานตัวเดินผมเปลี่ยนแล้วครับ เปลี่ยนเมื่อ500ชั่วโมง สายพานตัวเดินเปลี่ยนแล้ว สเตอร์เปลี่ยนแล้วสเตอร์ใส่9ฟันครับตอนนี้ วิ่งเป็นจรวดเลย หลายคนถามแบบสงสัยครับว่าสเตอร์8ฟันกับ9ฟันมันจะเร็วสักแค่ไหน คือเปรียบเทียบอย่างนี้ครับ เหมือนขับรถนะครับ เกียร์5กับเกียร์6รอบมันต่างกันยังไงก็แบบนั้นแหละครับ มันเพิ่มขึ้นมาก็แค่ฟันเดียวก็จริงนะครับแต่ว่า นาทีนึงอ่ะมันหมุนกี่รอบ ถามงี้ดีกว่า คนที่เคยใช้ก็ จะรู้ครับว่ามันวิ่งเร็วครับแต่ว่า ถ้าเจอหนืดๆสายพานตัวเดินนี่ลั่นเลย จะไม่ค่อยมีแรงถ้าแบบเจอแบบหนืดๆเนื่องจากรอบมันเร็วขึ้น อันนี้มาให้ความรู้นะครับสำหรับใครที่แบบ สงสัยหรืออยากใช้สเตอร์9ฟัน ผมสั่งมาในเพจครับในงบ ในราคา 1,600 บาทพร้อมส่ง เนี่ยสเตอร์ ข้อดีคือไว ข้อเสียคือ กำลัง พลังลดลงเพราะว่าสเตอร์มันใหญ่ คนทำงานก็ทำไปครับคนจะนอนก็นอนไป ไอ้ที่นอนอยู่ข้างบนนี่คือกะดึกครับ กะกลางวัน2คนกะดึก3คนครับ หรือแล้วแต่เลยว่าใครอยากอยู่กะไหน แบ่งเท่ากันเหมือนเดิมครับ แต่กะกลางวันจะได้ประมาณ20ไร่ส่วนกะกลางคืนก็จะได้ประมาณ15แต่ว่ากลางคืนมันก็จะง่วงหลับง่วงนอนหน่อย มาดูกันนะครับว่าในนี้จะมีหนูไหม เท่าที่ผมใส่สเตอร์9ฟันนะ ผมคิดว่า สายพานตัวเดินทำงานหนัก แล้วอายุการใช้งานมันจะลดลง ผมเปลี่ยนเมื่อ500ชั่วโมงเป๊ะๆครับ สายพานตัวเดินแล้วก็สเตอร์เปลี่ยนพร้อมกัน สายพานตัวเดินที่ผมเปลี่ยนก็คือว่ามันมีรอยแตกร้าวครับแล้วเวลาทำงานไปอ่ะ มันจะมีเสียง สายพานกระดก ผมเลยรีบเปลี่ยนออกถ้าไม่เปลี่ยนออกลูกปืนตัวเตะสายพานแตก แน่นอน ผมเลยรีบเปลี่ยนออกครับ สายพานตัวเดินเส้นละ 1,500 ครับเบิกศูนย์ มาให้ข้อมูลและให้ราคาด้วย สายพานตัวเดินเส้นละ 1,500 สายพานตัวนวดเส้นละ 1,200 ของ DC 93 กับ DC 105 ใช้ด้วยกันได้ อะไรส่วนมากผมเบิกศูนย์ครับ เฮ้ยเหลือ โอเคเสร็จแล้ว ขณะนี้เวลา 11:30 น.ครับ ได้แล้ว10ไร่ อันนี้เจ้าที่2ครับ ลงงาน 8:30 ครับ ผมตื่น6 โมงลูกน้องยังไม่โผล่มาสักคนเลย ต้องตื่นมาเป่าตรองเป่าอะไรอีก ลูกน้องพากันเบิกเงินครับเมื่อคืน มาเบิกเงินตอนตี 1ครับพากันมาเบิกเงิน รู้เลยว่า มันมาเบิกตอนตี 1อ่ะมันไม่อยู่บ้านหรอกครับมันพากันไปหาผู้สาว แล้วกลับมาก็ หลับเป็นตาย ข้อ รถกระสอบจะเสียเวลาตรงนี้แหละครับตรงที่ว่า เราต้องอาศัยคนเยอะ เนี่ยลูกน้องก็เนี่ย เชือกมันไม่ได้เปลืองเพราะว่ามัดกระสอบนะมันเปลืองเพราะมันตก เนี่ยผมเดินแป๊บเดียวผมเก็บได้3เส้นละ เนี่ยอีกเส้นนึง <laughs> ลูกน้องมองมาจะโดนด่าไหมเนี่ย <laughs> น้ำสวยมากเลย อยากลงเล่นเลยครับ นี่น้ำสวย ไปแล้ว โอ้ยจะล้มจะล้ม เดี๋ยวล้างขาแป๊บนึงครับเดี๋ยว โอเคครับนี่ก็มาเอาข้าวลงนะ ผมเกี่ยวในราคา650 บาทครับเอาข้าวขึ้นมาส่งให้ที่ถนน ปีนี้ข้าวสวยทุกเจ้าก็ไม่ต้องเป็นห่วง แต่ราคาข้าวแย่มาก ขับโดยบักยองครับ
อะไร
อ่ะพอยอ่ะป่าโดนเลยมาแล้วไปแล้ว ขับรถเลย บันได
โอ้แต่งกันเลยดองครับ
บันไดงอนะ
แล้วซอยดูสิ
ซอซอ พี่แอซอแล้วแอซอยันมั้ง
นี่ให้ทำงานมาเลยเดี๋ยว
โอเค
งานมันจะสนุก
แอซอเนาะ เอ้เนาะ
ฮะ
มันบำรุง
เออ
แอเสีย
ให้ทำงานเดี๋ยว
อะไร
งานทำไมอยู่จำเรา ให้ไปแต่มองดีๆเนาะ
แอซอ
ให้รับโดให้ไปแต่มอง
เบิร์นเบิร์น
หน่อยเย่เหรอ
เบิร์นเบิร์นแล้วแน่เขายืนหน่อยเย่
แล้วข้างในหน่อยเย่
เออ
ให้รับโดดิสบาย
โซ่ลำเลียง <coughs> เดี๋ยวผมไปคลิปหน้าดีกว่า เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไปที่นี่ก่อน <laughs> คลิปนี้ก็ จบที่การเอาข้าวลงให้เจ้าของนา
ก็มาเลย บาก็มา
โอ้เจ้าของนาสบายเกิน อันนี้น่าจะเกี่ยวสัก3 วันหรอก <laughs>
ถึงวันอาทิตย์จะแกกัน
แกผมไปไงล่ะไทยไม่ได้เนี่ยปุ๊บ
เฮ้ยเฮ้ยหาแล้ว
ครับข้าวตกแล้ว
คนน่ารักเลย
ครับคลิปนี้ก็ อาพง
ฉันลามึงเด้อ
อาพง bye bye หน่อย เร็วๆ bye bye หน่อยเร็ว
บายบายได้ป่ะฮี บายบายยัง
แล้ว bye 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 หน่อย
อี
ยี่โชว์พลังโชว์กล้ามดัก <laughs> สำหรับใครที่แบบ มีกางเกงมือสองจากอนุเคราะห์ก็บริจาคมาได้ครับ
บายบาย
พนักงานผมกางเกงหลุดดากแล้ว
ต้องมาเตะดักแดงฮะ
<laughs>